ครับสวัสดีนะครับถึงเพื่อนทุกท่านนะครับวันนี้อะไรกับ XDTD กันนะครับ อีกแล้ว วันนี้ผมขอหยิบคอนะ เพราะเราจะมาเล่นนาทีกันถ้าใครติดตามกับผมมานานแล้วแหละ ทุกคนน่าจะรู้ดีว่า ผมเคยลงอยู่ ไม่ใช่ ไปลุยกัน อุ๊ย ตกตก มา มาฟี่นี่กลับสิอุ้ยอืม โอ้ย ผมไม่ได้เล่นนานนะนะ เฮ้ยเออ เออ ซ้ำหน่อย มีช็อกโกแลตแป๊บ ไม่มีอะไรนะ ไปดูอ่ะ เนี่ยว่าคนต้องหาที่ทำดีดีๆแล้วฟาร์มแบบ วิ บ้านใครคนอันนี้ผมเล่นในเซิร์ฟรัวนะ ผมได้แอบทำอะไรด้วย ถ้าผมจะทำผมต้องเล่นโคตรนานนาน แล้วมันจะเข้าไปยังไงผมอยากรู้อะ เข้าไงอะ เข้าไง นี่บ้านใครผมไม่รู้ ผมไม่รู้นี่บ้านใครเลยนะ แล้วมันเข้าทางไหนอะ เฮ้ยพูดเรื่องจริงนะเข้าทางไหน เข้าทางไหนอะ ไม่เข้าทางนี้หรอ ใช่หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้โหจริงด้วยครับ แต่ว่ามันหาทางอ้อย เข้าตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงผมไม่ใช่อะไรอ๋อผมเลยไปว่าผมไม่ใช่อะไรอยู่ติดอะไรอ๋อติดไม้ตรงนี้ อืม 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 เดี๋ยวนะมันต้องมีทางอืมเข้าอื่นสิ บ้านหลังนี้ผมเห็นมานานแล้วเอ้ยไม่ใช่ เอ๊ะผมสามารถเข้าทางนี้ได้นะถ้าทุบฝั่งนี้แต่ว่าไม้มันเยอะมาก เออตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อยู่ เร็วๆผมต้องรีบทุบแล้ว เพื่อนเข้าไปได้ยัง เพื่อนเข้าไปทางไหนอ่ะ ผมอยากเข้าโอ้ยผมเริ่มเข้าได้แล้วครับทุกคนผมเริ่มเข้าได้แล้ว เยอะเยอะเยอะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเยอะเยอะเยอะอีกนิดเดียวอีกครับทุกคน ผมต้องระวังพวกเฟสหน้าเลือดถ้าผมลดกันอีกทีหนึ่งเลือดผมแดงอ่ะ เนี่ยผมเข้าได้แล้วผมเข้ามาได้แล้ว รอดตายแล้วไง โอ้ยชื่นใจ ชื่นใจขึ้น ชื่นใจมากตอนนี้ เอ้ยค่ะโอ้ my god โอ้โหย ตรงนี้ได้ไหม ผมจะเข้าไปกลับไปที่เดิมในบ้านไม่ได้ เพื่อนกำลังพยายามพังอยู่นะ โอ้ยพวกเฟซมา อืมตายแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บ้านเพื่อนเหรอ ดีมาก ท่านเพื่อนเนี่ยโคตรดีแล้วใครเป็นคนวางตรงนี้ผมอยากรู้ ตอนแรกขอทุบตรงนี้ก่อนผมจะได้เอาไปได้ อือหือ พูดถึงเลยเพื่อนอยู่ในนี้โคตรเยอะ ไม่ออกไปไหนกันเลยอ่ะ มาอย่าช่วย อืมทุกคนครับดูนี่สิ อะไรวะ อุ้ยมันพังได้แล้วเหรอ เฮ้ยพังได้แล้วโอ้มีรูอยู่สังเกต มีรูอยู่นี่ว่า เฮ้ยอยากรู้ว่ามันติดอะไร ลองดูอ่ะอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอ้โหเนี่ยกูไม่ มันตายทุกคนชักกระเดวกระเดวกระเดว อุ้ยมืดมากทุกคน ทุกคนครับวันนี้ผมจะบอกอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมก็บอกในคลิปนี้เลย ก็คือ ในในวันนี้ผมจะลงสองคลิปก็คือคลิปนี้กับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวทุกคนก็รู้เป็นคลิปอะไรคลิปสนามรบผมเฉลยเลย จบนะครับคลิปสนามรบ ผมจะเอาคลิปสนามรบนะครับ ให้เธอฉันอัศวิน ราติกา พงอ โชต้องการ ให้เธอได้ฉันเชื่อมี งานหล่อในเงาเดินดังเกา หาต้องการ โอ้ยเพื่อนอยู่ไหนอะ หาเพื่อนไม่เจอ เพื่อนอยู่ไหน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล Help me help me help me มีใครอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมนั่นไงนั่นไงนั่นไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผมเป็นไรเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเจอแล้วโหเฟซจังเยอะ อือหือต้องรีบต้องรีบอือหือ ดีไม้แฉลงก็ตีแรงอยู่นะตีแรงอยู่ อืม อืม นี่มันที่ฟาร์มเงินชัดๆเลยถ้าเฟซตัวไหนตกลงนี่หวานเจี๊ยบ อือหือ เฮ้ยเปิดได้แล้วเนี่ยประตูเนี่ยประตูเปิดได้แล้วโอ้โห บ้านเพื่อนไปไหนแล้วน่ะ เอาอยู่นี่กันอยู่นี่กันนี่เองอู้เหมือนเกมเพื่อนกระตุกหรือเปล่า เกมเพื่อนน่าจะกระตุกครับ เผื่อบอสมา เราต้องทำให้ปลอดภัยไว้ ไม่โอ้โหผมผมต้องทำให้ปลอดภัยเอาไว้ด้วยซ้ำ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ ผมไม่สบาย เอ้ย ว่าเราต้อง ใช้การป้องกันที่แน่นหนาเพราะว่าว่าเราต้องป้องกันบอสด้วย ใช่เพราะเราต้องป้องกันบอส ผมผมสุ่มผมสุ่มเฟิร์ฟไปแบบแบบเรื่อยๆนะ ก็คือมาเจอเฟิร์ฟนี้ก็ดีมาก เฟิร์ฟนี้เพื่อนบ้านโคตรดีอะ บ้านดีจริงๆนะครับทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็พิมพ์ชื่อ map ได้เลยว่าเซิร์ฟถ้าถ้าทุกคนไม่รู้เดี๋ยวผมพิมพ์ในช่องแชทความคิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ว่าชื่อ map เป็นชื่ออะไรนะ แต่ว่าผมไม่เอาแบบนั้นดีกว่าพูดผิด อ่าถ้าทุกคนอยากเล่นเดี๋ยวผมตอนใกล้ตอนจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ดูหน้า map ว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวนะ สอง W K C of Dead D ไฟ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  โอ้โหผมอยากรู้ว่าเพื่อนหายด้วยอืมโอ้โห ผมต้องทำโหผมคิดอะไรออกแล้วผมจะทำบ้านนี้ให้กลับมาสมบูรณ์ก็คือ อ้าว โหเฮียกูทำบ้านพังอีก ผมเผลอทำบ้านพังอ่ะโอ้ ผมไม่น่าเลยก็คือผมคิดผมรู้แล้วทำไงดี ต้องเปิดด้านนี้นะ เปิดด้านนู้นไม่ได้ ผมก็จะวางก่อน ไม่ได้อีกไม่ได้อีก เอาได้แค่นี้ก็ปิดประตูไม่ได้แล้วนะ ก่อนแรกพวกเราต้องไปซ่อมหลังคาละ โอ้โหเห็นว่าสภาพนี้ผมรับไม่ได้ปะ ผมต้องรีบซ่อมก่อนก่อนที่มันจะถึงตอนกลางคืนแล้วนะ ถ้าถึงตอนกลางคืนก็คือ ก็คือพวกเราต้องเข้าบ้านนะ เพื่อนหายกันไปไหนเนี่ยตายไปแล้วมั้งเดี๋ยวก็มา ให้เธอได้เชื่อมาสมัย นาติกาหลบอยู่ในเงาว่าเธอจะเธอ เธอต้องการ ให้เธอได้เชื่อมาสมัยนาติกาหลบเงาว่าเธอได้ก้าว เธอต้องการ โอ้ยเหี้ย อยากเป็นคนเด็กอยากเป็นเด็กนะอ่อนอยากเป็นเด็ก อยากเป็นเด็กอ่อน ตามที่เราแม่มันก็ไม่อยากจะ เป็น เป็นไหนตามที่ วิชาที่ตามที่เรา ฉัน เป็นติดวะขึ้นบักด้วย เดี๋ยวบ้านเนี้ยโอ้ยไม่ต้องปิดประตูหรอกมั้ง ไม่ต้องปิดประตูหรอก โยโย่เฟส โอ้ย ตีแรงเหมือนกันนะน่ะ เธอที่ฉันว่า รักติการบอกเลยนะว่าเธอดึงเอาเธอต้องการ เดี๋ยวฉันว่า รักติการบอกเลยนะว่าเธอดึงเอา เธอต้องการ ให้เธอฉันว่าเราเอง รักติการ เรา มาก่อนนะครับแต่นี้ผมจะต้องจบคลิปแล้ว ผมร้องเพลงว่าไปหน่อยนะครับผมเดียว ให้ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ ไปกันก่อนนะครับตอนนี้ บ๊ายบายเดี๋ยวให้ดูชื่อแบบด้วย บ๊ายบายนี่ครับนี่ครับนี่คือแบบที่ผมเล่นนะครับแปะไว้ก่อนนั่นแหละ นี่จบแล้วกันกันก่อนนะครับ